เอามานี่ ชุดแปดคูณแปด
เจ้าขอบ ก้อนนี่วะ
เออเท่ากันเตะตัวขอบขึ้นในเบี้ยวเรื่อง
แล้วนี่มันเหยียบเนี่ย เออมันคือยังไง
นี่นะครับอันนี้เป็นเซตแปดคูณแปดนะครับ จะเป็นตู้บีวีช่างน็อตครับนี่ นานๆนานๆที่ได้ลงครับลงแปดเบียดแปดใบกลางแขนครับ นี่ว่าเจ้าของครับ อันนี้เรามาไกลครับเลยต่อรถมาสองคันวันนี้ เราดูเบียดกันนะครับ
วิก เอาเข้าไปเหยียบวะ
ช่างน็อต
ครับ เดี๋ยวใส่กระบาดก่อนครับ
อันนี้ก็สี่ใบครับ นี่ลงงานงานแต่งนะครับนี่อยู่หนองเคครับวันนี้ เรามาดู วิธีการทีมงานยกตู้นะครับ